俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man สองเกตเซิร์ฟเวอร์หกสองหนึ่งวันนี้วันที่แปดสิบหกนะฮะแปดสิบหกครับผมอ่าวันนี้มีเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับผมอ่าตอนนี้น่าจะถึงคู่สุดท้ายแล้วเราจะมาอัปเดตพลังก่อนแล้วกันครับ ก่อนที่จะไปดูคู่สุดท้ายนะฮะซึ่งอ่าพลิกโผมากนะครับ โอเค อันดับพลังตอนนี้อยู่ที่หกสิบครับเก้าล้านสองแสนแปดหมื่นนะครับผ่านด่านอยู่ที่สิบเก้าตัวละครสุดเก่งอยู่ที่หกสิบเก้าครับผม แล้วก็กิลอยู่อันดับสามนะครับ โอเค แล้วเราก็มาดูลานประลองลานประลองอยู่ที่หกสิบสามเหมือนเดิมฮะแล้วก็ ดวล real time แต้มดวล real time ตอนนี้เหมือนจะขึ้นมานิดหน่อยนะครับ หนึ่งพันสามสิบแปด ครับผม โอเคแล้วเราก็มาดูเขตศึกและที่สิ้นสุดกันนะครับ คือมันพลิกโผหน่อยนึงครับเพราะว่าตอนที่เราแบบเออทำนายว่าใครจะชนะนะครับ เป็นคุณสวยน้อยนะฮะ ยูทูบยูทูบเบอร์สวยน้อยนะ คิดว่าเขาจะชนะนะฮะแต่เราก็ลืมลืมดูไปไงว่าเขาอยู่เอ่อกิลเอ็มโพโลเหมือนกันนะฮะ และเขาอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับของลานประลองนะฮะ แล้วก็คุณเอ่ออันนี้ของคุณเวียดนามนะครับ พันเปอร์เซ็นต์เวียดนามนะเดฟทรายนะฮะ ผมคิดว่ารอบนี้น่าจะเป็นคุณเดฟทรายชนะนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะฮะสาม สอง หนึ่งไป เราลืมรีวิวตัวละครกันนะครับ อ่าฝั่งซ้ายเป็นของคุณเดฟทรายครับเริ่มก่อนด้วยซอมบี้แมนนะฮะ มีอ่าโกลิโกลิบาสจักรพรรดิเด็กแล้วก็โกเกสึนะครับแล้วก็แถวหลังจะเป็นแฟลชประกายแสง จี โฟร์ แล้วก็ซอมบี้แมนนะครับส่วนฝั่งขวานะครับคุณดอมดอมนะฮะ จะเป็นมัสกิโตเกิลแล้วก็จักรพรรดิเด็กแล้วก็โกเกสึนะฮะ ฝั่งเอ่อแล้วก็แถวหลังจะเป็นแฟลชประกายแสง จากเอ่อแล้วก็ซอมบี้แมนแล้วก็คิง ยู อาร์ นะฮะ ก็ประมาณนี้ซึ่งผมจะไม่ได้เปิดเสียงนะฮะก็จะให้เพื่อนๆดูกันไปเรื่อยแล้วผมก็จะเปิดแอนิเมชันให้ดูนิดนึง นะฮะโอ้โหแต่ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะฮะโอเคเราไปดูกันต่อเลย คลื่นเลเซอร์คลั่งครับ เล็งมาที่จักรพรรดิเด็กครับอือหือหกล้าน damage นะฮะระเบิดอีก ขวานโจมตีของซอมบี้แมนของฝั่งคุณดอมดอมนะฮะเจ็ดล้านหกนะครับ ต่อด้วยดาบแห่งแสงครับ เลิศ damage แห่งแสงนี่คือเอ่อ passive skill ของคิงนะฮะสี่สิบเอ็ดล้านนะฮะติดโล่เอ่ออมตะไปสี่ สามตัวนะ แล้วต่อด้วยจิ้มธรรมดาครับแปดแสนนะแปดแสนหรือแปดล้านเมื่อกี้ดูไม่ทันแปดล้านนะครับแล้วก็คิงตีธรรมดาสองล้านเจ็ดนะฮะ แล้วก็จักรพรรดิเด็กตีธรรมดาเจ็ดล้านครับ ก็โดนตัดลูกไฟกันนะ เพราะว่า passive ของเอ่อ ไม่ใช่ passive ครับ มันเป็น skill ครับของเอ่อ ซอมบี้แมนนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะฮะที่หลงๆลืมๆนะฮะ <laughs> ดาบแห่งแสงครับ สาม สามสิบสามล้านหรือว่าสามร้อยล้านนะฮะ เมื่อกี้นี้ดูไม่ทันนะฮะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ ขอดูอีกทีนึงฮะ อันนี้ทำการไล่โจมตีนะฮะ ไล่โจมตีสี่สิบแปดล้านนะ อืม แล้วก็ต่อด้วยระเบิด skill rune นะฮะ เมื่อกี้นี้ หายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับโกริบาส ต่อด้วยดาบแห่งแสงไล่โจมตีอีกทีนะ โอ้โห เลขกี่ตัวเนี่ย สองร้อยล้านหรือเปล่าครับเมื่อกี้นี้ ซอมบี้แมน หน้าคว่ำไปแล้วฮะ แล้วก็ไล่โจมตีมาอีกทีหนึ่งนะฮะ สี่สิบแปดล้านครับ แล้วก็ไล่โจมตีกลับมาครับ หนึ่งร้อยสามสิบสามล้านครับ โห damage รุนแรงมากนะฮะ ตอนนี้น่าจะเป็นเอ่อ ศึกของแฟลชประกายแสงนะฮะ แต่ ศึกแห่งแฝงแฝง แห่งประกาย โอ้โห มีจุดข้างหลังด้วย damage นี่ค่อนข้างไปไกลนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านครับ เมื่อกี้เขาปาดมาครับของคุณเดฟทายนะฮะ อืมหกสิบล้านครับ ไล่โจมตีนะฮะ ขวานโจมตีครับ เข้าที่จักรพรรดิเด็กครับ หงายท้องไปแล้วครับ ซึ่งผมเป็น เอ่อ ผมเชียร์คุณเดฟทายไปนะครับ เมื่อกี้นี้ ลงแท่งไฟไป สองพัน เอ่อ ต้องมาดูกันครับว่าจะยืนยื้อได้ถึง turn ที่เท่าไหร่ครับ แต่โล่ของฝั่งตรงข้ามนี่เหลือคูณศูนย์แล้วนะฮะ เนี่ยติดโล่มาตากกันหมดแล้วเนี่ยจักรพรรดิเด็กแถวหน้านี่ก็เหลือคูณศูนย์นะครับ ซึ่งเอ่อโล่ของคุณเดฟชายนี่ของแฟนประกายแสงเขายังคูณหนึ่งอยู่นะฮะ ก็ยังเอ่อรับ damage ได้ประมาณสอง turn นะคิดว่า โอเคครับติดโล่มาตากเกือบหมดแล้วฮะฝั่งนั้น คิงไม่ได้ใช้เอ่อไม่ได้ออก ulti เลยนะ เพราะว่าลูกไฟไม่พอนะฮะ เลยไม่ได้ heal เลย อื้อหือรุนแรงจัดจ้าน เหลือแฟลชประกายใส่ตัวเดียวแล้วครับ ตอนนี้คุณของคุณดอมดอมฮะ ไม่พลิกโผสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเอ่อใน ในลานประลองเขาค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับเอ่ออันดับสามกับอันดับสองนะฮะ เคโลยังคูณหนึ่งอยู่นะครับ น่าจะชนะแล้วฮะของคุณเดฟชายนะฮะ โอเค ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณเดฟชายด้วยนะฮะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่า ก็ชนะไปนะครับ ในศึก เขตไร้ที่สิ้นสุดนะฮะ ก็ได้ แท่งไฟกันไป ส่วนเอ่อมาก็มีกิจกรรมนะฮะ ยังยังยังไม่จบนะเพื่อนๆ ในวันนี้ยังไม่จบนะครับ จะมีกิจกรรมเอ่อ เอ่อ snowman นะฮะ เรามาดูกันว่าตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่น่าจะโดนขุดกันยับนะอยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะทำ active กันน้อยนะฮะ เรามาดูนี่ ขนาดผมยังอยู่ที่ สี่ นะฮะ ที่เพราะว่าเพชรผมมันไม่พอนะ เขาไม่ค่อยทำกิจกรรมกันนะฮะอย่างน้อยผมก็ได้ที่ สี่ ที่ ห้า ก็ได้ตั๋วม่วงไปนะ แต่ก็เอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆ ไปดันต่อนะฮะ พอหรือเปล่า น่าจะพออยู่นะฮะ ไม่พอนะฮะ ไม่พอแล้ว เหลือตัวดำอีกแปดใบนะฮะ อีกแปดใบทันหรือเปล่า อืม ซื้อก็ไปซื้อตรงนี้ดีกว่าฮะ ซื้อตรงนี้ดีกว่า ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ เพราะผมต้องเอาไปทำภารกิจพรุ่งนี้ด้วย เสียดายจัง เดี๋ยวต้องรอให้มันคูลดาวน์อีกสักหน่อยนะฮะ โอเคฮะ วันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ แต่ถ้ามีคำพูดหยาบคายอะไรก็ต้องขออภัยด้วย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย